สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PKIM ห้าหกสาม Channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ค่ะ ก็จะพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ นับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึง สิบสี่ มีนาคม โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับชะตาชีวิตของชาวลัคนากุมภ์ราศีกุมภ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ อันดับแรกเลยดาวอังคารเนาะ ก็ยังจะโคจรอยู่ในภพมรณะ ก็จะทำให้ชาวกุมภ์นะช่วงนี้ คุณจะยังมีความรู้สึกขี้เกียจเบื่อหน่ายนะคะ รู้สึกไร้พลังนะคะ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไร และอารมณ์ของคุณช่วงนี้จะขึ้นขึ้นลงลงเป็นไปตามสถานการณ์ที่ต้องเจอในแต่ละวัน เอาละค่ะ ต้องยอมรับเลยนะว่าในช่วงนี้บางทีคนรอบตัวของคุณเนาะชาวกุมภ์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นคนในครอบครัว อาจจะเป็นลูกหลานนะคะ จะมีอาการป่วยไข้ตามฤดูกาลเข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดเป็นไข้เลือดออก เป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็เลยอาจจะส่งผลให้บรรยากาศรอบตัวของคุณช่วงนี้จะไม่ค่อยคึกคักเท่าที่ควร สิบแปด กันยายนค่ะ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ ใครที่มีคู่มีแฟนนะ ถ้าช่วงนี้แฟนไม่ป่วย ก็แปลว่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน จะมีเหตุให้ต้องห่างเหินกัน ต่างฝ่ายต่างต้องเดินทาง ต้องไปต่างจังหวัด หรืออาจจะมีงานหนักให้ต้องทำก็ได้นะคะ ยี่สิบแปด กันยายน ดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกัน ก็กลายเป็นว่านะคะ ในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะ ชาวกุมคะ คุณจะมีดาวถึงสามดวงเลยเนาะที่จะไปโคจรเป็นมรณะ ก็แปลว่าดวงของคุณอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยดีนะคะ และบางครั้งบางที คุณอาจจะได้รับข่าวสาร ข่าวคราวนะคะ เกี่ยวกับการป่วยการตายเข้ามาเยอะ จนรู้สึกปลงกับชีวิตเลยก็ได้ แม่หมอแนะนำอย่างนี้นะคะ เพื่อความสบายใจเนาะ ช่วงเดือนนี้นะคะ คุณก็ควรที่จะหาเวลาไปทำบุญบ้างค่ะ เช่นอาจจะไปทำบุญกับมูลนิธิกู้ภัย ทำบุญกับโรงพยาบาล หรือพยายามหาเวลาไปบริจาคเลือดก็ได้นะคะ เพราะว่าด้วยมุมการโคจรของดวงดาว ถือว่าช่วงนี้ดวงของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ หลายคนก็จะมีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ และที่สำคัญก็คือดาวพระราหูนะคะ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนั้นกำลังจะย้ายราศีครั้งใหญ่แล้วล่ะค่ะ ในรอบ สิบแปด เดือน ก็แปลว่าชะตาชีวิตของคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องไปพบเจอกับความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเข้ามา เอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะ รอให้ทุกอย่างรอบตัวของเรา มันสงบ มันนิ่งก่อน แล้วเราถึงจะเริ่มเคลื่อนไหวไปข้างหน้าได้ เอาล่ะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้ชาวกุมอาจจะรู้สึกขี้เกียจ รู้สึกเบื่อบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเราพักผ่อน ชาร์จแบต ชาร์จพลังนะคะ ก็ต้องพยายามประคับประคองตัวเองกันไปก่อนค่ะ ตั้งแต่ในช่วงนี้ไปจนถึงประมาณกลางเดือนหน้าตุลาคม แม่หมอแนะนำเลยนะชาวกุม อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจในเรื่องที่มันใหญ่และสำคัญนะคะ ไม่ว่าอยู่ๆจะคิดลาออกทั้งทั้งที่เรายังไม่ได้มีงานใหม่มารองรับนะคะ หรือการที่บางทีเราจะไปท้าเลิกกับแฟน เพราะอารมณ์ที่ชั่ววูบ รวมไปถึงการที่คุณจะไปใช้เงินก้อนใหญ่ๆนะ เอาไปลงทุน เอาไปให้คนอื่นยืม หรือการไปกู้หนี้ยืมสินนะช่วงนี้ ต้องพยายามห้ามตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์จะถูกพระราหูถีบส่งท้ายได้ อดทนกันไปก่อนนะคะ ชาวกุม ถ้าคุณผ่านช่วงนี้ไปได้นะ เดี๋ยวราหูย้าย ชีวิตจะปลดล็อกค่ะ จะมีความสุขมีความสมหวังที่มากขึ้น อย่างแน่นอนนะคะ ด้านการงาน ก็อย่างที่บอกค่ะว่าช่วงนี้ชาวกุมมีดาวหลายดวงเลยที่โคจรเป็นมรณะซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นดาวการงานของคุณค่ะ ย่อมจะส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตาจะทั้งเบื่อทั้งขี้เกียจ ไม่มีแรงไม่มีพลังใจในการทำงาน แต่ก็จะยกเว้นนะคะในคนที่ทำงานสายสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอคุณพยาบาล คนทำงานเสี่ยงภัยงานต่างประเทศ รวมไปถึงงานซ่อมแซมนะคะ การรีโนเวทต่างๆ อันนี้ถือว่าจะไม่กระทบแถมงานจะหนักงานจะเยอะอีกด้วยนะคะส่วนคนที่ค้าขายคนที่ทำธุรกิจเนาะช่วงนี้อาจจะมีความเงียบเหงาเข้ามาอยู่บ้าง แต่ก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจไป เพราะว่าในวันที่สามตุลาคมค่ะ ดวงการงานของคุณจะไม่เป็นมรณะอีกแล้วนะคะ ถึงตอนนั้นแปลว่าสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลาย การงานจะกลับมาพลิกฟื้นได้ แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังที่เหลือจากนี้ไป ชาวกุมจะต้องบริหารจัดการอารมณ์ความเบื่อหน่ายของตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ด้านการเงินและโชคลาภเอาละค่ะชาวกุมคะถึงแม้ว่าดวงการงานของคุณจะโคจรเป็นมรณะ แต่ว่าดวงการเงินของคุณนั้น แม่หมอมองว่ายังพอไปต่อได้ ถือว่าคุณจะหาเงินเข้ามาได้ไม่ลำบาก เพียงแต่ค่าใช้จ่ายเดือนนี้ ต้องยอมรับค่ะว่าอาจจะหนักไปบ้างหลายคนจะต้องไปจ่ายค่าหมอ ค่ายา ค่าดูแลสุขภาพ แต่ว่าถ้าในเรื่องของโชคลาภทางการเงินของชาวกุม ก็นับว่าจะยังมีเข้ามาอยู่ค่ะ เอาล่ะบางทีจะมีคนช่วยเหลือ support นะคะหรือจะมีคนเข้ามาเปย์นะคะหลายคนจะได้ลาภได้ผลจากผู้ใหญ่หรือจากคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะมีเกณฑ์จะได้เงินจากออนไลน์จากต่างประเทศแต่ถ้าหากชาวกุมรู้สึกว่าช่วงนี้เงินมันฝืดมากๆเลยมันติดขัดมากๆเลยนะคะก็ต้องรอก่อนนะคะเพราะว่าพอหลัง ยี่สิบแปด กันยายนสถานการณ์ทางการเงินของคุณจะมีความคลี่คลายได้มากขึ้นนะคะ ด้านความรักหลักๆนะคะต้องระวังนะคะเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายค่ะเพราะว่าคนรักหรือแฟนของคุณมีเกณฑ์จะเจ็บป่วยจะไม่สบายในช่วงนี้และการที่ดาวศุกร์โคจรเป็นอรินั้นก็แปลว่าดวงความรักไม่ค่อยดีบางทีมันจะมีเรื่องเก่าๆปัญหาเดิมๆที่ยังไม่ได้แก้ไขสะสมสูงขึ้นไปหลายคนนะคะปัญหาทางเงินก็จะเป็นสาเหตุของความอึดอัดใจสำหรับคนโสดนะช่วงนี้ก็เครียดเหลือเกินกลัวจะผิดหวังนะคะกังวลกับสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นส่วนคนมีคู่นะช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องอยู่ไกลกันไม่มีเวลาให้กันห่างเหินกันกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ด้านสุขภาพ ชาวกุมคะช่วงนี้ถือว่าคนรอบตัวของคุณจะไม่สบายกันหลายคนเลยล่ะค่ะดังนั้นคุณก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะระวังจะไปติดไข้ติดหวัดติดโรคจากคนรอบตัวนะคะและคุณก็จะต้องระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะคะจากการเดินทางหรือว่าจากความประมาทเลินเล่อหรือบางคนนะคะอาการโรคภูมิแพ้จะกลับมากำเริบได้ในช่วงนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel PKIM ห้าหกสาม ด้วยนะคะยังไงเนาะแม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้กับทีมงานในการที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะแม่หมอก็ขอให้ชาวลัคนากุมราศีกุมทุกท่านเลยนะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะมีความสมหวังทั้งในเรื่องของการเงินการงานความรักนะคะขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันทุกคนด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ